และตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะพาทุกคนมาชมสถานที่ที่น่าสนใจของอยุธยากันในวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่อันซีนซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ตรงนี้เรียกว่าสะพานป่าดินสอค่ะ ก็คือสะพานโค้งตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าเรานี่นะคะ ลักษณะของสะพานนะคะ จะเป็นทรงโค้งรูปกลีบบัว ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วสะพานนี้นะคะเขาสร้างคล่อมอยู่บนลำคลอง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ในสมัยอยุธยาโบราณใช้เรือในการสัญจรไปมานะคะ จริงๆแล้วสะพานนี้มีทั้งหมด3ช่องนะ แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยดินมันก็ตื้นเขินขึ้นไป แล้วก็มีต้นไม้มีรากไม้มาปกคลุมนะคะ เราเลยเห็นแค่เฉพาะช่องตรงกลาง ซึ่งจริงๆช่องตรงกลางเนี่ย จะสร้างไว้ได้สูงกว่า ด้านซ้ายและด้านขวา เพื่อให้เรือนะคะสัญจรไปมาได้ ซึ่งเรือบางลำอ่ะเขาจะมีประทุนหรือหลังคาข้างบน เขาก็เลยเจตนาสร้างให้ตรงกลางเนี่ยมีความสูงกว่าด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยบริเวณเนี้ยที่เขาเรียกว่าป่าดินสอ แล้วก็ป่าสมุทรเพราะว่าบริเวณนี้นะคะ คือพื้นที่ของวัดบรมพุทธาราม แล้วก็ข้างๆกันก็ยังมีวัดสวนหลวงค้างคาวนะคะ บริเวณนี้มีหลายวัด แล้วก็เป็นเหมือนตลาดที่ขายทั้งพวกสมุดข่อย ดินสอ เครื่องเขียนต่างๆ แล้วก็เป็นแบบตลาดค้าขายของหลายอย่างบริเวณนี้คึกคักมากเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ย เขาก็เลยตั้งชื่อว่าสะพานป่าดินสอนั่นเอง แต่ปัจจุบันเนี้ยเราจะเหลือ ให้เห็นแค่เพียงตัวสะพานตรงนี้ซึ่งเป็นลักษณะของซุ้มกลีบบัวได้รับอิทธิพลมาจากทาง เปอร์เซียนะคะสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองแล้วก็ปัจจุบันนะคะสถานที่แห่งนี้อยู่ภายในบริเวณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอยุธยานะคะเวลาที่ใครอยากจะมาเที่ยวสถานที่ unseen แห่งนี้ให้ปักหมุดมาในมหาลัยราชภัฏ พอเราเข้ามาในประตูมหาลัยแล้วนะคะก็ขับตรงเข้ามาเลยค่ะจะมีสี่แยกตรงใกล้ๆสนามฟุตบอลก็เลี้ยวขวามาเลยนะคะ จะมองเห็นตรงบริเวณนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะตอนนี้เราจะพากันไปดูบริเวณของ รอบๆวัดบรมพุทธารามนะคะ เราจะยังคงเห็นซากของโบราณสถานที่มีมนต์ขลังมีความสวยงามนะคะและสังเกตเห็นไหมคะทุกคนทางด้านซ้ายเนี่ยจะยังคงเห็นลำคลองเห็นแม่น้ำอยู่ และนี่ค่ะเป็นทาง หลัง ของสะพานนะคะอันนี้คือไม่ใช่ว่าเป็นบันไดให้ทุกคนขึ้นนะเราดูแต่ตาดีกว่าเราไม่ควรจะเหยียบขึ้นไปบริเวณโบราณสถานนะคะ จะเห็นว่ามันจะค่อนข้างชันเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เราเดินขึ้นนะคะตรงนี้เป็นซุ้มของเขานะ แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำเนี่ยมันก็ได้ตื้นเขินไปแล้ว นะ เราจะเห็นเป็นรากไม้เห็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอิฐที่ซ้อนกันเอาไว้นะคะ โหดูความมีเสน่ห์ของรากไม้ของต้นไม้แล้วก็บริเวณคลองน้ำเนี่ยสมัยก่อนทุกคนจินตนาการดูว่าเต็มไปด้วยเรือเล็กเรือน้อยค้าขาย ข้ามไปมาหาสู่กันนะคะคึกคักมากนะคะบริเวณนี้เป็นตลาดนะทุกคน มาด้านนี้ก็จะเป็นตัวของพระวิหารพระอุโบสถ วัดบรมพุทธารามนะคะ เข้าไปชมด้านในกันบรรยากาศร่มรื่นมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณของพระอุโบสถวัดบรมพุทธารามแล้วนะคะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าฐานแอ่งโค้งเป็นรูปท้องสำเภานะ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานนะคะเป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนปางมารวิชัย แล้วก็อุโบสถแห่งนี้นะคะใช้ผนังอาคารรองรับชั้นหลังคานะคะแต่ว่าไม่ได้มีปรากฏหลักฐานข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมไปมากกว่านี้นะคะแต่เรายังคงเห็นองค์พระประธานประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูด้านในด้วยกันค่ะ สวย
งามมาก
โหสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะตั้งแต่ยอดเกศลงมาถึงตัวองค์พระประธาน ถือว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยค่ะทุกคน และจะสังเกตว่าในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะเป็นพระอุโบสถที่ไม่มีเสา ปกติแล้วเราจะเห็นเสากลมๆนะคะและมียอดกลีบบัวเนี่ยอยู่ตรงกลางพระอุโบสถเนี่ยเรียงประมาณ 8-12 ต้นแต่ที่นี่นะคะถ้าเรามองไปรอบๆเนี่ยจะเห็นแต่ช่องหน้าต่าง โดยที่เราไม่เห็นเสากลางของพระอุโบสถเลย นี้เราอยู่กันที่ในพระอุโบสถของวัดบรมพุทธารามที่อยุธยานะคะภายในบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏอยุธยานะคะซึ่งบริเวณนี้เมื่อก่อนเขาเรียกว่าป่าดินสอหรือเรียกว่าป่าตอง บริเวณนี้ค่ะเป็นหมู่บ้านเดิมของสมเด็จพระเพทราชา พระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งท่านได้ครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองนะคะ ท่านเคยอยู่อาศัยที่บริเวณนี้มาก่อนค่ะแล้วก็หลังคาของวัดนี้นะคะสมัยนั้นเนี่ย เขานำเข้ากระเบื้องเคลือบมาจากจีน ทำหลังคาข้างบนแต่ปัจจุบันก็ได้ ไม่เห็นแล้วนะคะสมัยก่อนถึงได้เรียกวัดแห่งนี้ว่าอีกชื่อหนึ่งว่าวัดกระเบื้องเคลือบนั่นเองบริเวณนี้นะคะและต่อมาเมื่อสมเด็จพระเพทราชาท่านทรงสวรรคตแล้วนะคะรัชสมัยต่อมาอีกเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะท่านได้โปรดให้ ทำซุ้มประตูขึ้นมาประดับมุก3ซุ้มประตูที่เราเห็นด้านหน้านี้นะคะ ก็คือช่องตรงนี้ช่องที่1 2 แล้วก็3เป็นประดับมุก ลวดลายวิจิตรสวยงามมากเลยนะคะเพราะสมัยนั้นเนี่ยชาวจีนเนี่ยเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาเยอะมากนะคะศิลปะจีนจึงได้แพร่หลายเข้ามาแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยถูกนำไปเก็บรักษาไว้ คู่หนึ่งไปอยู่ที่วัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามของเรา อีกคู่หนึ่งไปอยู่ที่วัดเบญจมบพิตร แล้วก็อีกคู่หนึ่งถูก เก็บเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะคะ เราก็เลยจะเห็นเหลือแต่ตรงตัวโครงสร้างของซุ้มประตูนั่นเองนะคะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าทุกๆวัดของกรุงศรีอยุธยานะ มีประวัติมีความหมายมีที่มาที่ไปเกี่ยวข้องกับองค์พระมหากษัตริย์ไทย หลายๆพระองค์มากเลยค่ะ คือมันเป็นความซาบซึ้งเป็นความที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าเราไม่ได้มาเห็นด้วยตาแล้วเราไม่ได้มาศึกษาประวัติย้อนหลังนะคะ เราจะไม่รู้เลยว่า แต่ละแห่งมีความหมายยังไงมีที่มายังไง แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้วนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปในวันนี้เนี่ย ท่านก็จะได้รับความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากที่เราสองคนได้รวบรวมมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องถือว่าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาของประเทศไทยนะคะ มีความหมายมีความน่าสนใจ แล้วก็มีความ ประทับใจให้เราได้ชมทุกที่เลยนะคะ เราสมควรที่จะศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ใช่แค่มาเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็กลับ คือมันควรจะทำให้รู้ มันควรจะ ศึกษาให้ เราได้ซาบซึ้งได้รู้ที่มาที่ไปก่อน มันจะทำให้การท่องเที่ยวของเราในแต่ละจุดเนี่ยมีประโยชน์และมีความหมายยิ่งขึ้น มากกว่าการแค่การที่เรามาถ่ายรูปแล้วเราก็กลับไป โดยที่เราไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยในการมาเที่ยวนะคะ ก็อย่างน้อยการที่เราพาทุกคนมาในวันนี้นะคะทำให้เราได้ รักและหวงแหนแผ่นดิน ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านที่ ให้ความสนใจเข้ามาติดตามชมคลิปของเราสองคนนะคะ ช่อง You Trip และ Steve Cool Tour นะคะ วันนี้พาเที่ยว unseen ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พาไหว้พระในสถานที่สวยๆ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ คนที่มาให้กำลังใจเรา ยังไงก็สนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะคะ แหม่มและพี่สตีฟต้องการกำลังใจจากทุกๆ คน เพื่อจะได้นำเสนอคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ติดตามรับชม ได้อีกในโอกาสต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แห่งไหนในโลกใบนี้ ถ้าเราสองคนได้มีโอกาสไปนะคะ เราจะนำภาพสวยๆ ความรู้ดีๆ และของอร่อยๆ มาฝากทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ